นั่นแหละพูดคุยเบิ่งว่าเพิ่นสิว่างมื้อใดหรือว่าจังใดตามเบิ่งก่อน
โดย อืม โดยโดย
เนาะ เพราะว่านั่นนูริซิ่งนี่ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่
โดยมีแต่ไม้โครงหลังคาเนาะ
อ่าซื้อของราคาบ่เชียง
ขึ้นโค้งให้ตั้งยางไว้อยู่หั่นแหละติ
เพราะว่าเป็นหยังบ่าวพัดจึงเป็นคนตั้งให้เพิ่น
อ่า
มือมือก่อนหันบ่าวพัดมา
โดย
เพิ่นว่าว่าอันลูกกล้วยตานีน่ะเพิ่นว่าว่าเพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่น
อืม
เพิ่นปลูกแล้วอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นว่าแล้วก็เลยคนมาปลูกอยู่พี่เพิ่นน่ะ ก็
อืม
มีแต่ในนี่บ่บุญ
โดย
มีแต่ ตกลงกับเพิ่นรายละเอียดเพื่อบ่าวพัดจังสิได้มาส่ง
อืม
กับข้าวเพิ่นถูก
อืม
พวกมื้อน่ะเพิ่นสิ บ่ได้มาส่งกับข้าวเพิ่นมื้อเพิ่นเทข้าว
อ๋อโธ่ พี่น้องเอ้ย กำลังสีมันหรือว่าตัดมันอยู่พี่น้องเอ้ยทาง ที่ดินจัดสรร ที่ฤดูกาลเนาะ มันต้นพี่น้องเอ้ย กำลังตัดมันตากแดดอยู่ แดดเจิดจ้าเหมาะสมอยู่เลยพี่น้องเอ้ยฮ้อน แบบนี้เหมาะกับการ อ่าตากมันให้มันแห้งเนาะ โดยอ่าโอ้บ่พัดแต่ว่าน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย บ่พัดไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นเนาะ โอ้ไปขุดมันบ่บ่พัดเอ้ย ได้ <laughs> เอาพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็สิมาดำเนินการเรื่องสร้าง เฮ็ดเฮือนบ่าวพัดพี่น้องเอ้ยอ่าจะได้มาแจ้ง อ่าทางสร้างเพิ่นเนาะ อ่าเพราะว่าได้โอ้ลมกับเบาเสียงแล้วพี่น้องเอ้ยเบาเสียงว่า อ่า ไม้เฮ็ดโครงหลังคาเนาะ ทาง เฮือนบ่าวพัดเพิ่นนี่มีครบเบิดแล้วเนาะมีแต่ว่าให้ทางบ่าวบุญนี่มาแจ้งทางสร้างเพิ่นเลย ให้ ดำเนินการต่อเนาะขึ้นโครงหลังคาเฮือนบ่าวพัดเพิ่นเนาะเพราะบ่าวบุญมีงบประมาณแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอา ฮ้อนพี่น้องเอ้ยพ่อๆวันช่วงนี้โอ้ยผู้ ขออนุญาตพี่น้องเฮือไรไข้ย่อยเนาะ อ่า เอามาสนโฮมสนเงาก่อนนำเสนอ ให้พี่น้องได้รับรู้นำกันเนาะเฮือนสร้างบ่าวพัดเพิ่น สิได้โครงหลังคาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีได้สร้างให้ดำเนินการเลยบัดนี้เนาะพี่ทั้งบ่าวพัดเพิ่นก็ได้ยินได้เสียง ไปเฮ็ดหยังอยู่ มันต้นเพิ่นนี่เนาะ อ่าแล้วก็เอาบุญซื้อเนาะแพตังเนาะพี่น้องเอ้ย ซื้อแพตังมามากางแดด ให้ทาง สร้างเพิ่นย่านสร้างเพิ่นฮ้อนว่าซั่นเนาะพอดีทางแม่ตู้เพิ่นว่าโอ้ยบ่บุญเอ้ยว่าซื้อ เอ่อแพตังเนี่ยเด้อกับเตียงนะเตียงบุญซื้อมาแล้วให้เพิ่นนั่งอ่าสนห่มสนเงาเพราะว่ามันกลางแจ้งเลยได้พี่น้องเอ้ยมัน เอ อบุยบงซนบงเศร้าเลยหันนะเนาะบนเกิดเหตุเอาชั่วคราวก่อนเนาะก็คือนี่แหละแพ้ตั้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าให้ทางบ่าวพัดเพิ่นกั้งให้ทางสร้างเพิ่น อ่าเซาเมื่อยเนาะ โดย อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยไปหาไปโชว์นำกัน ไปแจ้งทางบ่าวพัดเพิ่นนำกันเลยเนาะ โอ้ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ตาก็อยากฮีพีนะพี่น้องเอ้ยแสงแดดมันเจิดจ้าแห้งหลายเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย บ่าวพัดเฮ็ดหยัง
หาปูน
หาปูน
แม่
เอา ปูนไปใช้คือบ่เห็น
สร้างว่าปูนปูนน่ะเรือเรือสองสอบอ่ะ ให้เอาเหล็กตะปูมาเมียน้ำกองปูนแต่มาหาปูนบ่เห็นเลย
เอา
มาเห็นแต่กองของน้องเมย์บ่
เอ่อปูนสีหยัง
ก็บ่ฮู้ว่ามันเหลือสีหยัง
เอ่อ
คันคันสิเหลือก็ต้องมันมีแดงกับมีผ้าเด้
เอาคือวันนั้นเนาะลองมาถามมันใหม่เบิ่งมันเหลืออยู่บ่
คือว่าเพิ่นว่าเหลือสองสอบให้เอาเหล็กตะปูมาเมียนหม้องปูน
<laughs> อืม
ปกติปูนมันอยู่ในนี้
เบิ่นซ้ำบาดนี่
อันนี้แต่ของน้องเมย์นี่
เออมาฝากคนไว้อยู่นี่บ่
แม่
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาซะให้ทางมาพาปัญหาปูนก่อนเหลือสองกระสอบไปทางใดซะเนาะ
ไม่ได้หรอ
อืม บ่เห็นบ่
เออ
บ่เห็นซ้ำ เราไปถามมันไหม เนาะ <laughs>
ปกติบ่าวพัดปูนอยู่ในนี้
เออ
พงมาหม่องบ่าวพัดเมียนอยู่ในนี้เด้
เจ้าบ่ว่าเจ้าบ่เป็นคนเอามาเมียนน่ะ
แม่นจัดอยู่ในนี้แหละแต่มามันเห็นแต่กองนี่ แต่ว่าทางสร้างมื้อนั้นยังเหลืออยู่สองศอก แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะไปเมียนอยู่ไสกันว่าเหลือสองศอก
เออไปถามสร้างเมืองแหละ ถามสร้างเมืองคืน
เพิ่นบอกว่าเอ้ยเอาเหล็กตะปูเข้าไปเมียนอยู่หม่องกองปูนเด้อว่ะมันเหลือสองศอกเออมาบัดเห็นแต่กองใหญ่เลยมันเหลือหลายศอกแล้วบัดนี้
<laughs> หาของน้องมีจักสอบซะ บ่ฮู้
บ่ฮู้
อย่าเพิ่นเอาทับกันมาจาก
ครับมีแต่ถามสร้างใหม่เนาะ
อ่าของถามมึงสร้างไหมแล้วก็ถามน้องมีไหมของน้องมีจักสอบ ถ้าว่าของน้องมียาของน้องมีห้าสิบสอบมันมีห้าสิบสองสอบของเจ้าสองสอบ
หรือว่าเมื่อเพิ่นมาลงเพิ่นเอาทับกันบ่แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้
เป็นทับ แม่นั่นแล้ว เออเรามาถามมันใหม่อยู่นี่แหละ
แต่ถามสร้างใหม่บ่บุ
โดยออกมานอกพี่เด้อพัดเด้อ
โดย
ให้พัดเอานี่ไปก่อนไปหน่อย ไปตังก่อนเนาะ ไปให้ทางเพิ่นปูโลมุง
เดี๋ยว
ไปพี่น้องไปทางมาพัดกะ
กลับไปเมียนเล็กก่อนแป๊บนึง
เมียนเล็ก
โดย
อ๋อ
ตะปู
ตะปูวะเอาไปเมียนก่อนจะไปเอาสบายดีเด้อสบายพี่น้องเนี่ย
แม่ โดย สบายด
โดยี จะหน่อยมาเอาผัดตามข่อยเด้อไป ไว้มองเพื่อนเจ้ามองเตียงนั่นแหละ
โดยโดย
เพื่อสร้างบนเริ่มงานแล้วพอได้มุงเพิ่นบังแดดเนาะ
โดย
โดยโดยโอเคสายพี่น้องเอ้ย อ่า พี่สั่ง ช่องเฮาก็
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้อยากมืดอยากมัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แว่นนี่ติดแล้วบุญนี่เนาะ
เนาะเพิ่นเอาออกบ่ได้ได้บัดนี้
ออกบ่ได้เลย
ติดแล้ว
นี้
ออกแล้วตามันแบบ มันมืนขึ้นบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
แฮงน้อยกว่าเก่าเนาะ
อ่ามัน แดดมันนั่นเด้
<laughs>
เจอเลขไปชี้ยังถอดบ่ได้เนาะ
อ่า
อืม
ติดแต่
แม่นบัดใส่คือว่า
ใคร
มี
ไคแหน่
เนี่ยอยู่
แฮงเนาะ
เออมีนั่นแหน่
มันบ่ปวดตาเด้เพราะว่าเราอยู่แสงแดดเรา
มันบ่ปวดตา
แม่
ใช้เราใช้สายตาหลายมันเจ็บปวดตา
เขาใส่ตัวนี้กับกันได้เนาะดีอย่างหนึงได้เพราะเฮาบ่
แม่น
อืม
ดีอยู่
แสบเทื่อแบบเฮาย่างไปมันก็สิเป็นลมเป็นวินเป็นเวียน
โดย
แม่นมันก็แบบว่าเรามันบ่ได้ตาแบบเราบ่หิบอะนะ
อ่า
อ้าวปวดตาเลย
นั่นน่ะ
แม่นแล้ว
อา
แสบอีบี้อยู่นี่โอ้
อืม โอเคซะเนาะบ่บุญก็สิได้ไป หาตากแดดไปหาเบิ่งช่างก่อนซะบัดนี้เนาะ
พุ่นละช่างกะ ถูกพุ่นแหละ เรื่อง
ถ้าว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเรือนบ่าวพัดเพิ่นนี่ต้องแล้วทางนั้นก่อนแน่เนาะ
อ่าแม่นเพราะว่าต้องต้องถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งก่อน
ว่า
เอาสร้างเดียวกันบ่
แม่นเจ้าช่าง
สร้างเดียวเบิดทีบบ่นี่น่ะ
ช่างเดียวเบิดนั่นแหละ
ช่างรถช่างแอร์
ป๊าโตแบบนี้ถ้าว่างบประมาณเข้ามานี่ก็ นั่นนี่ก็ช้าได้เนาะ
บ่เพิ่นมีลูกทีมเพิ่นหลายอยู่
แม่น ลูกทีมหลายอยู่เนาะ
ลูกทีมหลายแต่ว่าราคาก็ส่ำเก่าคือตัวนี้เฮาห่วงราคาเนี่ยราคานี่ส่ำเก่าลูกทีมเพิ่นเอามาแต่ไสก็แล้วแต่แต่ว่าราคาส่ำเก่า
โดย อ่าโดยโดย
บ่ย้านดอก
มีแต่บุญสิไปให้เพิ่นดำเนินการเรื่องเฮ็ดโครงหลังคาให้แหล้วบ่เสียงเนาะ
แม่นนั่นแหละพูดคุยเบิ่งว่าเพิ่นสิว่างมื้อใดหรือว่าจั่งใดถามเบิ่งก่อนเนาะ
โดย อืม โดยโดย
เพราะว่านั่นนูริซิ่งนี่ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่
โดยมีแต่ไม้โครงหลังคาเนาะ
เออซื้อของราคาบ่เชียง
ขึ้นโครงเฮ็ดตั้งยางไว้อยู่หั่นแหล้วติ
เฮ็ดโครงทิ่มไว้นี่แหล้วก่อน
<laughs> โดย อ่า
เพราะว่าเอามาแล้วกินนี่บ่บุญได้ไหม
มาแล้วบ่
เบิดไปสิบล้านปลาย
ป๊า
อืม ใช้รถสองแถวมาแม่นบ่
บัด
แม่น
มันซื้อคือบ่เข้าใจเนาะคือไอ้เพื่อนน้องมีเพิ่นว่าเก้าล้านปลายเนาะ
จักแล้ว
เฉพาะข้อยซื้อก็ยังหกล้านปลายได้
มันเรทเครื่องฮู้กันแล้วก็ขึ้นลงๆเฮาก็จ่ายตามบิลเพิ่นจดมาหั้นแหละเฮาก็บ่ได้
เนาะ ครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นช่างเอ้ยบุญเพิ่นว่าสาวบุญเพิ่นว่าเก้าล้านปลาย บ่แม่นติว่าเนาะ
เฉพาะเฉพาะไม้อันนั้นสี่ล้านเจ็ดแสนกับเจ็ดสิบพัน
อืม
ไม้เส้นไม้ผาเชื้อราน่ะจ่ายเป็นเงินบาทสิบตับแปดพันกับห้าร้อยบาท
โดย
เบิดไปบวกเป็นเงินกีบก็สิบล้านปลาย
บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อร้านใดไม้เพิ่นเนาะ โอ้ยเนาะคือได้ถูกแท้
ก็สิหันคือกันเบิดเนี่ยได้เดียวคือคล้ายกันหั้นแหละ
แต่ว่ามันเรตมันบ่คือกันเนาะแต่ละมื้อซื้อบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเดทมันบ่คือกันเพราะว่า เพิ่นก็บวก
เรตเงินมันขึ้นๆลงๆแม่นๆอา
ค่าส่งนำเด้ เราก็รู้ว่าเฮาแก่มานี่บ่ได้รถเฮามันสั่น
โดยโดย
ถ้ารถเป็นพวกน้อยๆแนวเป็นหมูกบหยังน่ะได้อยู่พวกนี้
อืม
ได้อยู่
โดย โอเคซะเนาะมีแต่วนสิไปโอ้ลมกับช่างรถเพิ่นก่อนเนาะโดย
โดย ไปเนาะ
โดย ไปบ่าวพัดฮึบ อ้าวฮู้มุงหลังคาสีฟ้าเมือบ
งามขยังเนาะบ่บุญเนาะ
<laughs> โดยซ้ำกันแหละกับของแม่น้องมวยเนาะ
โดย
ของเจ้ายืมมาปกไม้ของแม่น้องมวยบ่
แม่ คือของเพิ่นเอาเอาของเขาปกไว้ก่อนเนาะ
ใช่ อืมเพิ่นมาให้จ้ะบ่
ฮะ
ยืมเราคักแน่นะบ่
แม่
เออ
ยืมแล้ว
โดยโดยโดย
มีแต่เขาคือออกเนาะ แล้วพับของเพิ่นเอาไปส่งเนาะ
จังว่าแล้วก็ยืมของเราก่อนก็ได้ถ้าใครบ่มีเวียกใส่ก็ ยืมของยืมของเราปกใหม่เจ้าเนาะแล้วเอาของ
มัน มันขาดเดียวเสียได้บัดนี้
ขาดก็ขาดแล้วเรื่องของเจ้าแล้ว
เขาจะเอาตัวนี้ให้เขาบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกติ ยืมกันได้อยู่เนาะ เพราะว่าหยังข้อยอยากเอาไปตั้งเวลาสร้างคนมาเฮ็ดน่ะอยากให้มุงให้มัน อ่าเซาเมื่อยเซาหยังบังแดดหั้นนะ
แม่น หม้องเตียงเนาะ
คือแนมไปแล้วบ่มีหม้องซนหม้องเซาเลยพี่น้องเอ้ย
โดยบ่บุญแม่น
บ่คือเรือนน้องมีเพิ่นได้มันมีกระต๊อบเนาะ ให้มันมีกระต๊อบกระแต๊บแล้วมันพอได้มุงบังให้แม่เพิ่นว่า
หม้องเพิ่นหม้องน้องเมย์น่ะคือสิหลายอยู่หม้องเช่าบัดนี้ฮะ
อืม
พวกโครงหลังคาเพิ่นก็มุงแล้ว
โดย
โดย
เพราะว่ามัน แม่ตู้เพิ่นว่า ให้มาบุญหาแนวมุงให้สร้างเพิ่นเด้อบอกว่าพัดเพิ่นเฮ็ดมุงหลังคาให้สร้างเพิ่นหม้องซนหม้องเซาแหน่ว่าซะ
โดย
เพื่อได้เพิ่นกินข้าวกินน้ำหั้นนะ อืมเมื่อกี้ไหม้มาแล้วบ่
มาแล้วบ่บุญ
โอ้เชียงใหม่อยู่บ่อยู่นำกันนี่บ่
โดย
อืม บ่ครบบัดนี้เนาะ
แม่นครบไปแล้ว
อืม
มีแต่ หรือว่าสิเอาปกนำตื่มบ่
บ่พกดอก
หรือว่าส่ำนี้
อืม บัดมื้อสร้างจังมามุงเนาะ
ไปสร้างให้จังมามุงมีแต่หรือว่าอันนั้นเขานี่บ่บ่บุญ
อืมสอดเข้าหันก็ได้สอดไว้เก็บไว้อยู่หั่น
เนาะ
อืม อืม อืมเก็บไว้อยู่นี่ล่ะบัดเวลาสร้างกันมาดำเนินการนี่แล้วก็
เอาลวด
เอาลวดมัดคือคือแม่นมวยเพิ่นนั่นแหละ
มัดคือพวกเขาแล้วก็มัดพูดเลย
อืม เออโดยๆกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เจ้า
ข้าวยังบ่ได้กินมื้อจั่งสิกิน
อืม
โดยขอบใจบ่บุญ
โดย อ่า ไปซะไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนไป
โดย
หับสายก่อนบ่
โดยกับซ้ายก่อนก็ได้บ่บุญ
ไป
โดย
ไปหาทางสร้างก่อนบัดนี้โอ้ลมกับเรื่องเฮ็ดหลังคาก่อนเนาะว่ามื้อใดเพิ่นสิมาดำเนินการให้
โดย
อ่าเพิ่นน่าสิ แบ่งทีมงานกันแหล้วเนาะ
มื้อนี้ มาก่อเฮ็ดกับสองคน
โดย
เพิ่นมาสองเพราะผู้หนึ่งเพิ่นพา
อืม
กลมันบ่
โดย อืมจวดรีบมาบัดนี้ตั้งวงกบแหละ อ่า หึ ไผเด้บาดนี้
โอ้สามสาวเนาะ
สามสาว
ปาโธ่
อืมแน่มาจงบ่อยากเจอพี่น้องเอ้ย น้องมีน้องไม้น้องปูปลาหน้าน้ำ
หมายผู้เดียวนี่มีสองสื่อบ่
อืม สามเด้ปูปลาหน้าน้ำสี่ผู้
สี่ผู้
สี่
ปาโธ่
คนแม่นคนมันตึ้งนะ
สรุปว่าเอาสื่อได้ไปนี่จะงาม น้องปูหรือน้องปลา
น้องปู
โอ้ย
มาเล่นบ่นางเอ
โดย ขี่รถมาดอกเอาเห็นเฮือนคนโอ้คนคุ้นนะคุ้นหน้าแล้วก็เลยมาเล่นนำเขาเอื้อย
อ บ่ อืมมาเลย
ฮู้กันแต่แต่โดน
บ่
โดย
โอ
อื้ม
เคยไปนอนเฮือนเขาพุ่น
คือเอาเนื่อนเพิ่นผู้
โดย
อ่าเจ้าก็ให้นอนบ่
เอ้าเพราะว่าพ่อเฒ่าเราอะนะ เราฮู้กับพ่อเราแต่กี้แต่ไกลโดน
เสือตัวนี้ก็
อืม
กับพ่อกับแม่เรายังบ่ปากกัน
คือเสือหมอลำเนาะ
แม่น
คล้ายๆเสือหมอลำ
นางรำยักษ์
เสือหมอลำซิ่งนี่เนาะ เนาะบ่บุญแม่นเนอะ
ไปนำ
เฮาซื้อนางฮุบนางหอม
เห็นหมอลำซิ่งเพิ่นนุ่งแบบนี้แหละ
นางฮุบกับนางหอบ
บ่พัดตั้งให้
แล้วมาถามดูว่าไผตั้งชื่อนี่ให้
ไผตั้งให้เจ้าบ่
แม่น บ่พัดเป็นคนตั้ง
นางฮุบกับนางหอบมันชื่อตลกได้เนาะ
เพราะเพราะเป็นหยังบ่พัดจึงเป็นคนตั้งให้เพิ่น
เออ
มื้อมื้อก่อนหันบ่พัดมา
เลย
เพิ่นว่าว่าอันลูกกล้วยตานีน่ะเพิ่นว่าว่าเพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่น
อืม
เพิ่นปลูกแล้วอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นน่ะแล้วก็เลยคนมาปลูกอยู่พี่เพิ่นน่ะ คนมาปลูกแม่งคือมาปลูกอยู่พี่คือมื้อนี้มื้ออื่นมาไปกลกลับคืนเมื่ออีก
เลย
ทางบ่พัดก็เลยตั้งว่านั่งฮุบนั่งหอบ
นางฮุบนางหอบบ่ได้ฮุบนะ
คนนี้ชื่อฮุบ คนนั้นชื่อหอบ
เพราะว่าเราเป็นคนถือเลย
ว่า
พวกนั้นผู้นั้นถือ
โอ้ ยเนาะ
นายผู้นี้ฮุบแล้วผู้นี้เป็นคนกลเด้
เลย
ผู้นั้นเป็นคนหอบ
<laughs> ใช้แม่บุญบ่ได้มาบ่มื้อนี้
โดย
อืมนี่จะมาเบิ่งสร้างบ่
โดย
อืมโดย
เอ้า คือบ่ไปเบิ่งเพิ่นจะมานั่งหยังอยู่นี่
มานั่งเฝ้าซื่อเนาะ
โอ้
ฮักกะพักนี้
มากะพักบ่
อยู่มานั่งมาเบิ่งสร้างก็ต้องเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย
โดย
<laughs> พระชาวพัดเนาะไปหาเฮาก็ไปเบิ่งสร้างก่อนเฮากะ
โดยไปเบิ่งสร้าง
<laughs> ไปเบิ่งสร้างก่อนจะเฮาบัดนี้
โดย
อ่า สร้างเฮากินน้ำกินในแล้วบ่ บ่แม่นเมาแล้วไปจักบัดนี้เนาะ
เมาแดดแล้ว
เมาแดดเด้พี่น้องบ่แม่นเมาอย่างอื่น
อ่า โดยสบายด
สบายดี
โอ้ยสีบายด
สร้างี
ทั้งสร้าง
โอ้ย
ทั้งสร้างรถเนาะ
เบิ่งเพิ่นกัน
โดยโดย
แป้งได้จักคันแล้วมื้อนี้
โอ้ย
<laughs>
บริแปลงบ่ยังนะ
<laughs> ชื่อชื่อเนาะ เอาคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยคอมเมนต์เข้ามาโอ้ยสร้างรถสร้างรถเพิ่นว่ามาเฮ็ดเทือน บัดสร้างแอร์เพิ่นมาเฮ็ดเทือนกันบาดนี้
เพิ่นคือสิบ่นั่นดอกว่าเพิ่น
ฮะ
คือสิบ่ฮ้อนปานใดดอก
เนาะ
เพราะเพิ่นมีแนวมุงห่มแหละ
แม่น
แม่น
เออขึ้นโครง
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้มัน
แม่นดีใจนำเพิ่นหลาย
แดดแฮงเพิ่นได้เฮ็ดอยู่ห่ม
โดย ตอนเจ้าก็สิดีใจได้เจ้าบาดนี้
คันมื้ออัน
อ่า
บ่มื้ออันขึ้นโครงหลังคาบ่พัดก็ ครึ้มยังไคแน่วะ
อืม
แม่นเพราะในเพิ่นอยู่ห่ม
แม่นแล้ว
<laughs>
ฝนตกก็บ่กล้าได้สร้างหรอกเนาะ
ฝนตกจ้างก็บ่กล้าได้เพราะครึ้มๆแบบ
เออ
เป็นหยังดอกเขาบ่ได้เฮ็ดน้ำไฟ
ลมๆอะนะ โดยเพราะว่ามันแดดโพดเด้เพิ่น
ได้อยู่เนาะ ย่านมันมื่นแล้วติ
แม่น
อ่า
ให้ครึ้มแบบ อากาศเย็นๆโอ้ย
โดยโดย เอาซะเอาอาทั้งอาสร้างเนาะเย็นๆจักบาทแหน่เบิดจักขวดแล้วมื้อนี้ฮะ
ฮักกะเบิดอันนี้ขอบใจเด้อ
เบิดจักขวดแล้ว
สองตัวนี้แหละ
สองตัวนี้บ่
โดย
อืมเอาซะให้สามเลยซะ
ยก สร้างว่าแท้
<laughs> สร้างว่า
ขวดที่สามมันสิบ่ แบ่งครึ่งบ่
<laughs> จวดลีเนาะสองคนกันเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่บุญรวดเร็วเลยบ่พัดออกมามื้อนั้นเพิ่นหากะอันนั้นก็ออกมาวันนี้เพิ่นตั้งวงกบเรียบร้อยเทคาน
พี่ เร็วทันใจ อืม เนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็มีเรื่องมาโอ้ลมน้ำอีกสร้างรถได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นอะไรอีกบัดนี้
อ่าบ่ให้ แป้งละรถบ่ให้เฮ็ดเทือนบาทนี่เนาะ คือแนวนี้เนาะคือทางบ่าวพัดเพิ่นนี่ก็
โดย
อุปกรณ์การเฮ็ดเทือนก็มีครบแล้วบาดนี้เนาะก็คือโครงไม้นี่เนาะ
ครบแล้วเนาะ โดยโดย
โครงไม้มีแล้วแต่ว่าโอโรอาโร ยังเขินอาโรซิ่งยังบ่มีแต่ว่าขึ้นขึ้นได้เนาะ
ยังแต่ลิปซิ่งเนาะ
โดยขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้อยู่แต่ว่า อ่าครบแล้วแต่ว่ามีแต่สร้างพร้อมเมื่อใดก็ขึ้นมานั่นเลย
แต่จังหวัดไทยอนุญาตขึ้นมืออื่นก็คือมืออื่น
เงิน บ่
เดี๋ยวนั้นได้
พร้อมเลยบ่
พร้อมแล้วทั้งพร้อม
โอ
แต่ว่า
้ พวกมีสองคนก็พร้อมไว้แท้
เดี๋ยวเอาคนเข้ามาอีกเอาคนในที่นั่นนะมาให้เขามากออยู่นี่ท้าแบบนี้นะ
อ๋อ โดยอืม
คนที่เพิ่นเคยเห็นน้ำกันเลยเขาอยู่บ้านนี่
เออ
โดยโดย
ให้เขาอยู่บ้านนั่น
โดย
ให้เขาหยุดอยู่หันก่อน
โดย
แบบนี้นะ
ก็
อืม
มีแต่ในนี่บ่บุญ
โดย
มีแต่ ตกลงกับเพิ่นรายละเอียดเพื่อบ่พัดจังสิได้มาส่ง
อืม
กับข้าวเพิ่นถูก
อืม
พวกมื้อน่ะเพิ่นสิ <laughs> บ่ได้มาส่งกับข้าวเพิ่นมื้อเพิ่นเทคานน่ะ
โดย
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมา
อื
โดยแต่มื้อนี้ก็มีแต่พูดคุยกับเพิ่นรายละเอียด
ม โดยโดยโดย
ถ้าว่ามื้ออื่นบ่หรือมื้อฮื้อเฮาก็ตกลงกับเพิ่นตามนั้น
โดย
โดย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมกับเบาเสียงเบาจันเติมอีกก่อนเนาะว่ามื้อใด
อืม ลอง ลองปรึกษากันก่อนนะว่า
แม่น
เนาะ
ถามแล้วบ่เสียงบ่เสียงมันก็ยังให้คำตอบบ่ได้เพิ่นว่า
เพราะว่า
โดย
โดย
อืมอืมโอเคโอเคมีแต่ว่าทางวนนี่ อ่ามาถามทางสร้างเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าสร้างมันก็พร้อมแล้วนะเนาะ
แม่น โดย
ถ้าคนพร้อมเมื่อใดเราเหลือแต่เฮาบาดนี่
แม่น
เหลือทางทีมงานเฮาบาดนี่สิพร้อมเมื่อใดเนาะ
โดย
โอ้ยมันบ่ขึ้นกับทีมงานเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นกับช่างแล้วบาดนี่เนาะว่างบมีแหละ
แม่น <laughs>
เนาะช่างเพิ่นได้ให้ช่างมื้ออื่นมันก็เฮ็ดมื้ออื่นเลยเนาะ
แม่น
อ่าโอเคโอเคสาพี่น้องเอ้ย
ตามนั้นแหละว่าจังบ่เฮ็ดมื้ออื่นกับมื้ออื่น
อืม อืม
ว่าสิได้อันนั้นให้เขาหยุดยังพุ่นมา จากสองสามคนสองคน
โดย
โดย
อ่านั่น
อืม
เมื่อก่อนนี่ถ่ายจักคนหนึ่งไปยืนไม้ยืนต่ออยู่พุ่นจักอันนั้นคนนี่นะ
โดย
ช่วยกันเนาะสร้าง
มื้ออื่นนี่มื้อมื้อ มื้อออกใหม่ออกมื้อเท่าใดก็จะค่ำมื้ออื่นนี่
แฮมคำหนึ่งมื้ออื่น
มื้ออื่นให้มาคำหนึ่งคำหนึ่งเดือนสามบ่
เดือนสาม
อืม ก็บ่เป็นหยังได้อยู่เนาะ
คำหนึ่ง
ได้เบิดหั่นแหละสิมันสิบ่ได้นี่เฮา
เฮาตั้งแล้วเลยเด้
อันนั้นเฮาตั้งแล้วแล้วเด้
เฮาตั้งแล้วเลยเด้
อืม
แล้วแต่ ว่ามื้อฮื้อกับมื้อฮื้อ
มื้ออื่นเป็นวันหยังมื้ออื่นเป็นวัน
โดยโดย
เสาร์อาทิตย์อาทิตย์
เสาร์
อืม
เป็นวันอาทิตย์เนาะ
ถ้าว่านั่นก็แล้วแต่ว่าให้บอกกันอันว่าบอก
เอา
ถือ
อันนี้ซะบ่บุญ
เจ้าพ่อ
เป็นวันจันทร์ไป
วันจันทร์เนาะ
แม่นมันจังสิงามแน่
วันจันทร์กับวันจันทร์น่ะ
วันจันทร์เนาะจะงามเนาะ
แม่น
โอเคแต่วันจันทร์เขาจะได้
วันจันทร์
วันจันทร์นี่
ให้เขาเฮ็ดอยู่กันต่ออีกนะจะเพิ่นต่อกันเลย
มันจังเป็น
นั่นเขาก็สิมาสองคนคือเก่าอีกมื้ออื่นน่ะนะจะ
โดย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 
แม่น
ว่าจะพูดตรงนี้แหละ
อืม
แต่ว่า มาฮอดบอกว่ามื้ออื่นให้ขึ้นขึ้นรถเด้อเพราะว่าอ่าแล้วคนมันมีเท่านี้บัดนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่อยากบ่อยากหยุดแน่นี่นะ
โดย
อยากให้จะก่อยเพิ่นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอา
เป็นวันจันทร์เนาะ
โดย
เอาเป็นวันจันทร์นะบ่บุญเนาะ
โดยมีแต่ให้ทั้งบ่าวพัดเพิ่นเตรียมเสบียงไว้เนาะ
แม่น
บักทั่วคดหลายๆบัดนี้มันปลูกโป่งมาหลายบ่ได้ตำเพิ่นกิน
มักทั่วกะ มักทั่วนะกะ ใบเริ่มดนไปแล้ว
อืมเบิดอายุมันแล้วเนาะ
แม่นเบิดอายุแล้ว <laughs> สร้างเลย
เบิดอายุการเลยดิ
โดย
อ่า
แม่น
เราจะปลูกใหม่
มื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้อวันอาทิตย์วันจันทร์
แม่นเอาวัน
โดย
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แม่น
สองมือ
มื้อฮื้ออีกสองมื้อ
ถ้าว่าเอาเอาเป็นวันจันทร์เอา
เอาไปวันจันทร์ไปแต่สร้างเด้อ
โดยโดย
โดยโดยเอามีแต่ว่าตามนั้นแหละซะเนาะ
โอเค
โดย
ถ้าวันพร้อมก็ปรึกอ่าทั้งสองกำสองฝ่ายเนาะคือทั้งข่อยพร้อมสร้างก็พร้อมบ่าวพัดก็พร้อม
แม่น โดย
มันจังดำเนินการได้พี่น้อง <laughs> โดยโดย
แม่น มีแต่ตกลงตามนั้นเนาะสั่งเนาะ
โดยโดย
วันจันทร์เนาะ
โดยโดย
อืม
เพราะว่าเฮาสิได้มาส่ง
โอเค
ของอยู่ของกิน
โอเคเนาะ
ง่ายเนาะ
เอาที่นี่สำนักได้สร้างเด้อ
โดยโดยโดย
เนาะสร้างรถพี่
โดย
โดยโดยอ่ะที่ได้ไปเวียกไปเฮ็ดเวียกก่อนมานี่โดย
น้องเอ้ยสร้างเอยังโคตรมันอยู่ โดยโดยไปไปขอบใจหลายเนาะโดยโดย
โดย
<laughs> ดำเนินการเลยมืออื่นมือฮื้อถึงมือวันจันทร์
แม่น วันจันทร์มันจะงามแน่
โดย อืม
สองคำเนาะวันจันทร์
โดย ขึ้นโค้ง
เดือนสาม
หมื่นห้าพี่น้องเอ้ย พบบ่บุญเข้าใจผิดตอนนั้นเนาะที่ว่าเก้าล้านปลาเนี่ยบ่รวม ไม้ชะล่าเนาะ บ่รวมเนาะ
หืม มีแต่ไม้อันนี้แหละ
<laughs> มีแต่ไม้โค้งนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเชียงสั่งว่าแล้วมันถือสิบกว่าล้านบาทนี่เฮ้ย
ไม้คือละ
ข่อยก็หกกว่าล้านเฮ้ยหกล้านกว่าแล้วนะมันถือ
แม่น
เกือบสิบ สิบปลายล้านนะสิบล้านแก่แล้วบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ ไม้เนาะ บ่เกี่ยวกับไม้เชล่า
ไม่ธุระมันก็สี่ล้านปลายอ่ะ
แม่น
แปดพันกว่าแล้วเนาะ
<laughs> พวกก็สร้างมากกว่าหกล้านปลาอะไรพี่น้องเอ้ย แม่นแหละแม่นแหละเนาะ ก็เลยเข้าใจผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
หกล้านปลายว่าจะทางใหม่นะ
อืม
ว่าเชียงทางไม่ก็สี่ล้านปลาย
มันก็ชิปเลยเนาะแผ่นเชื้อรา
ลงคลิปคลิปผม
แม่น อืมโอเคโอเคใส่เข้าใจได้บาดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปชาวพัดเนาะ อ่าไม่ได้ตามนี่แหละมืออื่นมือให้เพิ่นเริ่มเนาะวันจันทร์แล้วก็ฝากทั้ง
แม่น วันจันทร์
มาพัดเพิ่นนี่แหละดูแลทั้งสร้างเพิ่นนำแน่เนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำอาหารการกินนี่แหละ
โดย
มาตกขาดบกพร่องพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าทางแม่เพิ่นที่ช่วยเหลือเข้ามาก็เพิ่นก็กำกับอยู่เนาะอยากให้บ่พัดใส่ใจทางด้านสร้างเพิ่นเด้อจังว่าให้บ่บุญนี่ซื้อแพตังมากับเตียงนั่นแหละเพราะให้เพิ่นสนห่มสนเงาแน่เนาะ
โดย โดย
<laughs> อ่า โอเคมีตามนั้นเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
จังได๋ก็ฝากขอบคุณทั้งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงแน่เนาะแม่ตู้ใจดีจากต่างประเทศนั่นแหละเนาะ อ่ามาแจ้งข่าวดีมื้อนี้ก็ให้ทางสร้างเพิ่นดำเนินการ
โดย
ว่าจะเป็นมื้อวันจันทร์เนาะ หน่อย
สบายดีเด้อแม่ตู้พ่อตู้เนาะลูกก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พ่อกับแม่ติดตามครอบครัวทางลูกมาตลอดก็ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อกับแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อสา
โดย อืม
ธุ
สาธุเนาะ ไปซะบุญก็จะได้ ไปเวียกงานต่อได้บัดนี้เด้อ
โดย
อ่าโอเคโอเคจ้ะเนาะบ่าวพัดเนาะสบายด
สบายดีี
โดย ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็มีแต่ว่าตามนั่นแหละเนาะคุณก็แจ้งทั้งสร้างเพื่อนให้ขึ้นโค้งเลยเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าน่าจะเป็นมือวันจันทร์เนาะทางบ่าวพัดเพิ่นว่ามันจะงามเพิ่นเนาะเป็นมือวันจันทร์ อ่าก็ตามทาง บ่าวพัดว่าเนาะเตรียมอาหารการกิน กับข้าวกับน้ำเนาะจะมาส่งทางสร้างเพิ่นไงพี่น้องเอ้ย อ่า จังไดก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่ตู้จากต่างประเทศได้หลายเนาะที่ให้มาบุญมาเป็นสะพานบุญในในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับชมและติดตามตลอดมาเลยพี่น้องเด้อ ป้าโตพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่ ไงกุ้มๆเนาะ ไปซะพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขออนุญาตเดินทางไปเวียกไปงานต่อก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคน เลย